เรื่องราวเริ่มที่บ้านบุญชูในจังหวัดนครศรีธรรมราช บุญชูรุ่นลูก ชื่อเต็มๆก็คือบุญชูเหมือนพ่อ กำลังจะเดินทางไปเรียนมหาวิทยาลัยที่กรุงเทพ ครอบครัวมาส่งถึงสถานีรถไฟ พร้อมด้วยบรรดาญาติญาติจากภาคก่อนๆที่กลับมาพร้อมหน้า มีทั้งยายแยม ลุงสะอิ่งน้าแต๋ว เป็นต้น ทุกคนพูดสำเนียงใต้ชัดแจ๋ว พร้อมมุกตลกแบบบ้านๆ บุญชูน้อยมาถึงกรุงเทพด้วยความตื่นตาตื่นใจ ได้ไปเจอกับญาติรุ่นพ่อแม่ที่เคยเรียนที่นี่มานานแล้ว เช่นหมอประวาน ครูประทีป นักข่าวหมูตุน และเพื่อนๆรุ่นเก่า ทุกคนโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่ความโก๊ะยังเหมือนเดิม บุญชูน้อยเข้าเรียนคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยชื่อดัง พบกับกลุ่มเพื่อนใหม่เช่น เป็ด สาวติส เอิร์ธ หนุ่มไฮโซ เม่น เด็กหอ และนัท สาวเรียบร้อยที่บุญชูแอบชอบ มุกฮาในห้องเรียน การปรับตัวกับชีวิตหอ การรับน้อง สะท้อนความเปลี่ยนแปลงของสังคมยุคใหม่ เทียบกับรุ่นพ่อแม่ บุญชูเจอปัญหาเช่น เพื่อนบางคนติดเกม บางคนแอบเล่นพนัน บางคนทะเลาะกับพ่อแม่เรื่องค่านิยม มีฉากที่บุญชูพาเพื่อนไปบ้านนอก เพื่อให้พักใจจากชีวิตเมือง ทำให้ทุกคนเริ่มมองเห็นรากเหง้าของตัวเอง บุญชูแอบชอบนัด เพื่อนสาว แต่ไม่กล้าบอก เพราะกลัวเสียเพื่อน มีฉากโรแมนติกปนฮา เช่นพาไปกินข้าวมันไก่หน้าโรงอาหาร พาไปดูดาวบนดาดฟ้า แล้วบอกว่า I love สระอู เล่นคำว่า I love you นัดเข้าใจผิดคิดว่าบุญชูพูดเล่น กว่าจะเข้าใจกันก็ตอนที่ บุญชูทำสิ่งดีๆ โดยไม่หวังอะไรตอบแทน เพื่อนในกลุ่มคนหนึ่งติดหนี้พนัน จนถูกคนทวงเงินมาขู่ล่ามอ บุญชูกับเพื่อนๆ ต้องช่วยกันหาทางออก มีฉากวางแผนแบบโหดมันฮาเช่น จัดกิจกรรมขายของระดมทุน หรือแม้จะพาเจ้าหนี้ไปคุยกับยายแหยมที่กรุงเทพ ช่วงปิดเทอม บุญชูพาเพื่อนๆไปเยี่ยมบ้าน ทุกคนได้เรียนรู้วิถีชีวิตชนบท ช่วยเกี่ยวข้าว ตำน้ำพริก เล่นน้ำคลอง ฟังยายแหยมด่าแบบอบอุ่น เพื่อนหลายคนที่เคยหลงทาง เริ่มเข้าใจคำว่าบ้าน และครอบครัว ตัดสลับไปอีกไม่กี่ปี บุญชูและเพื่อนๆเรียนจบ พร้อมถ่ายรูปรวมญาติ ครบทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ ทุกคนพูดพร้อมกันว่า บุญชู ไอ เลิฟ สระอู กลายเป็นสโลแกนประจำตระกูล หนังจบด้วยภาพหมู่ใหญ่ เหมือนในทุกภาคที่ผ่านมา อบอุ่น หัวเราะ น้ำตาคลอเล็กน้อย